และสำหรับกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 นี้ก็จะมีการชิงชัย 19 ชนิดกีฬาที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จะเริ่มแข่งขันระหว่าง 19-26 มกราคมนี้ค่ะ
ครับส่วนอีกหนึ่งมหกรรมกีฬาสำคัญที่จะเกิดขึ้นในปี 2026 นะครับก็คือเอเชียนเกม 2026 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในเรื่องของการคัดเลือกนักกีฬานะครับทางผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่าการคัดเลือกนักกีฬาในครั้งนี้เนี่ยจะเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยทิศทางการเตรียมความพร้อมนักกีฬาไทยสำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมพร้อมกับเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องของเงินรางวัลด้วยนะครับโดยย้ำชัดนะครับว่าการส่งนักกีฬาในครั้งนี้จะเน้นคุณภาพที่มีลุ้นเหรียญรางวัลเป็นหลักพร้อมเตรียมพิจารณาปรับเพิ่มสวัสดิการและค่าครองชีพในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมด้วย สำหรับแนวทางการคัดเลือกนักกีฬาในเอเชียนเกมนะครับจะมีความเข้มข้นมากขึ้นโดยกกท.ได้มีการหารือเบื้องต้นกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเพื่อให้ทำงานไปในทิศทางเดียวกันดูถึงโอกาสที่จะได้เหรียญรางวัลและเรื่องของการมีส่วนร่วมในการ qualify เก็บคะแนนสะสมเพื่อจะต่อยอดไปสู่โอลิมปิกเกมซึ่งเป็นสิ่งที่กกท.นั้นให้ความสำคัญเป็นพิเศษการส่งนักกีฬาครั้งนี้จะเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณจะไม่ส่งไปเยอะเหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับและก็จะมีการดูแลกลุ่มที่มีศักยภาพเหล่านี้ให้ดีที่สุด เอเชียนเกม 2026 ซึ่งจะเป็นเอเชียนเกมครั้งที่ 20 นะครับจัดที่จังหวัดไอจิและเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 19 กันยายนถึง 4 ตุลาคมนะครับ ในการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ย ถ้ายังจำกันได้เราส่งนักกีฬาประมาณ 1,500 คน
ค่ะ
มากกว่าชาติเจ้าภาพด้วยซ้ำนะครับซึ่งครั้งนั้นก็ได้มา 12 เหรียญทองส่วนในเอเชียนเกมปลายปีนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ที่ 18 เหรียญทองความหวังเหรียญรางวัลก็จะมาจากชนิดกีฬาที่เราของความยิ่งใหญ่อย่างเซปักตะกร้อแม้ว่าในซีเกมเนี่ยจะพลาดไปก็ยังมีกอล์ฟเทควันโดและที่น่าจะได้เพิ่มในครั้งนี้ก็คือเรื่องของกีฬายกน้ำหนักนะครับแม้ว่าจะมีการปรับรุ่นน้ำหนักก็ตามครับ
ค่ะ ค่ะ